แล้วบอนไดบีชสวยมาก อาหารตา อาหารตา แบ่งๆกันดูทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนาอีกแล้วนะคะ ใน EP วันนี้นะคะ นาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่หาดบอนไดบีชนั่นเองนะคะ
หาดบอนไดบีชนะคะ ถือว่าเป็นหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะทุกคน เพราะว่ามีน้ำทะเลและวิวที่สวยงามนะคะ รวมไปถึงมีกิจกรรมมากมายที่ให้ทำที่นู่นนะ เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
แล้วบอนไดบีช ว้าว สวยมาก
และแล้วเราก็ถึงหาดบอนไดบีชแล้วนะคะ หาดบอนไดบีชนะคะ ถือว่าเป็นหาดทรายขาวที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใสนะคะ บอกเลยว่าวิวสวยมากเลยทุกคน ไม่ว่าจะถ่ายรูปยังไงก็ออกมาสวยนะคะ แล้ววันนี้นะคะนาได้พกแซนด์วิชมากินด้วยนะ บอกเลยว่ากินไปชมวิวไปฟินสุดๆเลยทุกคน งับเข้าไปคำโตๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน เป็นแซนด์วิชที่ทำจากที่บ้านนะคะ วันที่นาไปนะคะ ถือว่าคนเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะ เขาก็จะมาอาบแดดชิลๆกันหรือว่าออกมานั่งปิกนิกอะไรแบบนั้นนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่คนออสซี่แล้วก็นักท่องเที่ยวน่ะชอบมาที่นี่มากๆเลยนะ ซึ่งถ้าใครอยากมานะคะ ก็สามารถลงที่สถานีบอนไดจังชันได้เลยนะคะ เขาก็จะมาส่งเราถึงที่เลยค่ะ
อาหารตา อาหารตา แบ่งๆกันดูทุกคน
สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณยายเล่าให้นาฟังนะคะว่าคนออสซี่ที่นี่น่ะรักแดดมากแก คือแบบไม่ว่าจะมีแดดที่ไหนนะคะ ส่วนไหนของออสเนี่ยคนออสซี่จะไปอาบแดดที่นั่นค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คนออสซี่รักมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะเราก็จะไปดูไฮไลท์เด็ดที่หาดบอนไดบีชกันนะคะ หาดบอนไดบีชนะคะ มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยต้องมาเห็นกับตานะ นั่นก็คือสระว่ายน้ำที่ติดกับทะเลค่ะทุกคน ที่นี่นะคะมีชื่อว่า Bondi Iceberg Pool นะคะ เป็นสระว่ายน้ำเก่าแก่ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในหาดบอนไดเลยนะทุกคน ซึ่งสระอันนี้นะคะเป็นสระน้ำเกลือกลางแจ้งนะคะ ก็เป็น feel แบบว่าว่ายน้ำไปชมวิวไปนะคะ บอกเลยมองจากตรงนี้นะคะ สวยมากเลยทุกคน เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของซิดนีย์นะคะ ที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะไปกิน Fish and Chips เย้ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทุกคนควรที่จะได้มาลองกินที่นี่นะคะ นั่นก็คือ Fish and Chip เป็นอาหารยอดฮิตนะคะของหาดบอนไดนะ ไม่ว่าจะไปร้านไหนนะคะ ในแถวนี้นะนาบอกเลยว่าทุกคนก็จะขายแต่ Fish and Chip นะคะ แต่ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ร้านอาหารนะทุกคน ที่นี่ยังมีบาร์นะคะ แล้วก็เป็นร้านเสื้อผ้าร้านขายของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะนาบอกเลยว่านาไม่ได้ plan อะไรเลยนะคะ ว่านาจะกินร้านไหนนะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ เดินไปแล้วก็เลือกร้านไปเลยค่ะ ก็เลยได้ร้านอันนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Bondi Coffee นะคะ ซึ่งตัวหลังเนี่ยนาเพิ่งมารู้นะคะ ว่ามันคือภาษาตุรกีนะคะ ซึ่งแปลว่า coffee หรือกาแฟค่ะ โดยร้านนะคะก็จะมีเมนูหลักๆเป็นพิซซ่าแล้วก็ fish and chip นะคะ พวกเราก็เลยออเดอร์ไปเป็นพิซซ่านะคะ แล้วก็ fish and chip นะคะ เนี่ยดูว่าแบบพิซซ่าคือชิ้นแบบเป้งๆเลยกัดเข้าไปคำใหญ่ๆ อร่อยมากทุกคน แถมเจ้าของร้านนะคะ ก็บอกด้วยนะคะว่าพิซซ่าเนี่ยเขาทำแบบ handmade นะทุกคน ก็เลยได้กินแบบสดๆร้อนๆแบบอร่อยมากเลยทุกคน แล้วพวกเรานะคะก็ได้ move มาที่ Paddy Market นะคะ หรือว่า Haymarket นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่ฮิตมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าตลาดอันนี้นะคะ เป็นตลาดขนาดใหญ่ค่ะ ที่ขายสินค้าหลากหลายประเภทเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกนะคะ เสื้อผ้าและของใช้ต่างๆนะคะ วันนี้นะก็เลยถือโอกาสนะคะ มาซื้อของฝากแล้วก็ของที่ระลึกจากออสเตรเลียนะคะ บอกเลยว่ามีของหลากหลายมากเลยทุกคนนะเลือกแทบไม่ถูกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจนะคะ หรือว่าตุ๊กตากระเป๋าต่างๆ รู้ตัวอีกทีก็คือซื้อไปเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรก็ติดตามนะ